พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป หก สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระเศรษฐศาสตร์
มาดูประโยชน์ของภาษีกันนะครับ ภาษีอากรใช้ในการพัฒนาประเทศ พัฒนาท้องถิ่น และจัดบริการสาธารณะให้กับประชาชนในด้านต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง จัดบริการสาธารณประโยชน์ให้กับประชาชน เช่น การจัดการศึกษา การรักษาพยาบาล การขนส่งสาธารณะ การสังคมสงเคราะห์ การป้องกันประเทศ สอง การนำภาษีอากรไปใช้เป็นเงินเดือนข้าราชการ และนักการเมือง ซึ่งบุคคลเหล่านี้มีหน้าที่บริการประชาชนตามหน้าที่และความรับผิดชอบ สาม การนำภาษีอากรไปใช้ในการพัฒนาประเทศ สี่ เพื่อควบคุมการบริโภคของประชาชนภายในประเทศ